เอาคนไหนดีคะ
ก็อยากได้รัฐบาลที่พัฒนาประเทศไปในทางที่ก้าวไกล และก็ทันยุคทันสมัย เพราะเด็กรุ่นใหม่เขาจะต้องเรียนรู้จากพวกเราใช่ไหมเพราะเราผู้ผู้สูงอายุ เราก็ต้องเอาสิ่งดีๆ ไว้ให้เด็กๆรุ่นหลาน และก็ขอให้ทุกคนอะสามัคคี อย่าแบ่งแยก อย่าแตกแยก คือยังไงใครจะดีจะอะไรมองภาพรวมดีไว้ก่อน
ผมผมคิดว่าเรื่องของเอ่อการก้าวข้ามความขัดแย้งเนี่ยเป็นนโยบายหลักของ ของพรรคอยู่แล้ว คือเราจะไม่ทะเลาะกับใครนะเราอยากจะให้ร่วมมือกันนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่เรื่องสำคัญก็ขอบคุณพี่ที่เขาให้ข้อแนะนำที่เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าการความขัดแย้งกันไม่ไม่สามารถนำไปสู่การสำเร็จได้ทุกเรื่องนะครับสำหรับเรื่องการพัฒนาเนี่ยก็เป็นนโยบายหนึ่งของพรรคนะเรื่องของการศึกษาอยู่เรื่องสังคมนะครับเราต้องการที่จะพัฒนาเรื่องของการศึกษานะครับเพราะว่าการศึกษาเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้ทำให้คุณภาพชีวิตคุณภาพของคนเราเนี่ยมีความเจริญในการที่คิดอะไรต่างๆนะเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของเทคโนโลยีเป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างมากในการที่พัฒนาตรงนี้นะครับผมคิดว่านโยบายของเราคือเรื่องของการศึกษาเนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญที่สุดแล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนะครับซึ่งซึ่งจะทำให้เรามีความก้าวไกลทุกเรื่องนะครับการพัฒนาเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วนของระบบไม่ว่าเรื่องของการเกษตรเกษตรที่ร่ำรวยเกษตรที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเกษตรที่มีองค์ความรู้ ต้องใช้เรื่องเทคโนโลยีมาช่วยนะจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะผลิตภัณฑ์ที่ผลิตของที่มันมีประโยชน์และมีได้จำนวนมากและมีคุณภาพนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อเป็นเรื่องที่มีความสำคัญพรรคเราให้นโยบายตรงนี้ เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญครับ